สวัสดีค่ะ พบกับ Lovely Couple คลิปนี้เราก็มีข่าวเกี่ยวกับคุณกรณ์และคุณริต้า ที่ได้ส่งกำลังใจมอบข้าวสาร 2,500 กิโลกรัมถวายวัดแจกชุมชนที่เดือดร้อน จากสถานการณ์วิกฤตโควิดระบาด ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตพุ่งสูงทุกวัน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ตกงานไม่มีรายได้ รวมทั้งเหตุการณ์ไฟไหม้ในหลายพื้นที่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ทั้งทรัพย์สินและที่อยู่อาศัย ซึ่งบางรายก็ไร้ที่อยู่ หลายชุมชนได้รับความเดือดร้อน รอการช่วยเหลือจากรัฐ ซึ่งคุณริต้ากับคุณกรณ์ก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน ด้วยการส่งมอบข้าวสาร 2,500 กิโลกรัมไปถวายวัด เพื่อนำไปแจกชุมชนที่เดือดร้อนค่ะ และนอกจากนี้คุณกรณ์และคุณริต้าก็ได้ทำอาหารแจกบุคลากรทางการแพทย์ในหลาย ๆ โรงพยาบาล และก็มีการส่งมอบอาหารไว้ในตู้ปันสุขให้ประชาชนทั่วไปนำไปทานกันได้ค่ะ ซึ่งเราก็ขออนุโมทนาในการทำบุญครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือความน่ารักของคุณกรณ์และคุณริต้าที่เรานำมาฝากกันค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ